คุณกรวิทย์คะช่วงนี้เนี่ยใกล้เข้าสู่ช่วงของการเลือกตั้งแล้ว มีพรรคในดวงใจหรือยังคะว่าจะไปเลือกกันยังไง
อันนี้ก็ต้องศึกษากันก่อนนะครับว่าแต่ละพรรคเนี่ยเขามีนโยบายอะไร
อืม
เพราะฉะนั้น ก็เป็นหน้าที่ของพวกเราแหละที่จะต้องเลือกคนที่ใช่แล้วก็เลือกพรรคที่ชอบนะ
ใช่ ใช่ค่ะในส่วนของนอกจากนี้ก็เป็นประชาชนก็ได้มีการเตรียมตัวแล้วในส่วนของกกต.ยะลาเขาก็ได้มีการเตรียมตัวด้วยเช่นกันค่ะก็ได้มีการกกต.ยะลานะคะก็ได้มีการซักซ้อมขั้นตอนเสมือนจริงการรับสมัครสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งส่วนภาพรวมของจังหวัดยะลาก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดยะลานะคะก็จัดให้มีการซักซ้อมขั้นตอนการรับสมัครสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งณสถานที่รับสมัครอาคารศรีนิบงศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลาโดยมีร้อยตำรวจเอกสมนึกกุลมณีผู้อำนวยการกกต.ประจำจังหวัดยะลานำทีมเจ้าหน้าที่กกต.แล้วก็คณะทำงานจำนวน 90 คนเข้าร่วมซักซ้อมกระบวนการรับสมัครโดยผู้อำนวยการกกต.ประจำจังหวัดยะลาก็ได้เปิดเผยค่ะว่าการรับสมัครสสในวันที่ 3 เมษายนที่จะมาถึงนี้คาดว่าทั้ง 3 เขตจะมีผู้มาลงรับสมัครประมาณ 16 พรรคการเมืองค่ะ
ส่วนสิ่งที่กังวลนะครับก็คือวันรับสมัครเนี่ยจะมีกองเชียร์ผู้สนับสนุนมาร่วมให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก จึงอยากวอนขอความร่วมมือให้รักษากฎระเบียบนะครับ สามารถนั่งรถแห่ชูหมายเลขได้ แต่อย่าให้มีการร้องรำทำเพลง อันนี้คือจะเข้าข่ายแบบว่าห้ามจัดมหรสพตามกฎหมายเลือกตั้งนะครับ
ค่ะ
ทั้งนี้สำหรับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในพื้นที่จังหวัดยะลา เบื้องต้นจังหวัดยะลาเนี่ยจะมีหน่วยเลือกตั้งจำนวน 953 หน่วย โดยมากที่สุดก็จะเป็นเขต 3 จำนวน 216 หน่วย เขต 2 จำนวน 191 หน่วย และเขต 1 จำนวน 181 หน่วยครับ